สวัสดีครับชาวซุปเปอร์สไตรค์นะครับก็เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงและขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะอ่ะเริ่มต้นที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้เลสเตอร์อันดับเจ็ดเจอกับนิวคาสเซิลอันดับที่สิบห้านะครับเลสเตอร์ของเบรนดอนโรเจอร์สชนะมาสี่เกมติดตอนนี้ทำให้แซงวูฟขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดแล้วนะครับโดยที่คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียบวกมากกว่าหนึ่งลูกนั่นเองนะครับ ยิงประตูไปสี่สิบหกเสียไปสี่สิบสี่เลสเตอร์ชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้สิบสี่ผลงานเนี่ยไม่ดีตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแล้วนั่นเองนะครับก็พอได้โรเจอร์สมาชนะติดต่อกันถึงสี่เกมน่าสนใจแล้วครับขณะที่นิวคาสเซิลอยู่อันดับที่สิบห้านะครับชนะเก้าเสมอแปดแพ้สิบหกยิงได้หลอมแหลมมากครับสามสิบเอ็ดแล้วก็เสียไปสี่สิบสามข้อดีของเลสเตอร์ชุดนี้ก็คือเกมรับที่ยังดูดีอยู่นั่นเองนะครับซึ่งฟอร์มในช่วงต้นซีซั่นเลสเตอร์บุกชนะ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เลสเตอร์ชนะคู่แข่งมาสี่เกมรวดแบบที่ยิงมากกว่าหนึ่งลูกทั้งนั้นนะครับฟูลแลม สามหนึ่ง เบอร์ลี่ สองหนึ่ง บอร์นมัธ สองศูนย์ และล่าสุดตะปบฮัดเดอร์ฟิลด์ สี่หนึ่ง ด้วยกันครับผิดกับนิวคาสเซิลที่ไม่ชนะใครมาสามเกมเสมอบอร์นมัธ สองสอง แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์หนึ่ง ดูแล้วเกมรุกก็ไม่ดีเกมรับก็เสียประตูง่ายนะครับและเล่นนอกบ้าน ชนะแค่สองเสมอเจ็ดแพ้เจ็ดตรงนี้คือจุดที่ไม่ได้ถือว่าเป็นจุดเด่นของนิวคาสเซิลแล้ววันนี้เบรนโรเจอร์สกำลังรวบรวมทีมให้กลายเป็นหนึ่งเดียวผมว่าวันนี้เลสเตอร์มีดีพอที่จะชนะได้ถึงหนึ่งและสองลูกเลยด้วยซ้ำนะครับเลสเตอร์จะเอาชนะนิวคาสเซิลได้ครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง เลยนะครับเลือกเชียร์ เลสเตอร์ยาวๆเลยนะครับไปต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับเนิร์นแบกเจอกับชอลเก้คู่นี้หนีตายทั้งคู่นะครับเนิร์นแบกสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเจ็ดรองบ๊วยมีอยู่สิบเจ็ดแต้มชนะเกมวันนี้ก็จะขยับสุดเข้าใจสตุ๊ตการ์ดมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดเนิร์นแบกชนะสามเสมอแปดแพ้สิบเจ็ดยิงได้แค่ยี่สิบสามลูกเรียกว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกได้ ง่อยเปี้ยเสียขาที่สุดในลีกแล้วนะครับแย่กว่าฮันโนเวอร์ทีมบ๊วยอีกนะครับเล่นในบ้านชนะสามเสมอห้าแพ้หกยิงได้สิบสี่เสียสิบหกนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่าง Schalke ศูนย์สี่ตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบสี่แต้มมากกว่าเนิร์นแบกอยู่เก้าแต้มด้วยกันนะครับมีอยู่ยี่สิบหกแต้มจากชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สิบหกยิงได้ยี่สิบเก้าเสียสี่สิบหกอีกหนึ่งทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างจำกัดจำเขียเหลือเกินเฉลี่ยแล้วนัดละหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับซึ่งเกมนอกบ้านชนะสามเสมอสี่แพ้เจ็ดก็ถือว่าไม่ค่อยโดดเด่นแถมยังดูแล้วอ่าอ่ะห้าสิบ ห้าสิบเรียกได้ว่ากลับมาพอมีแต้มนะครับในการไปเล่นทีมเยือนแล้ววันนี้ต้องมาเยือนเนิร์นแบกนะครับโดยที่สถานการณ์ทีมตัวเองเนี่ยหลังพิงฝาจริงๆครับชอลเก้แพ้ทั้งแฟรงก์เฟิร์ตแพ้ทั้งเบรเมนขณะที่เนิร์นแบกชนะมาลาดาโบเลสลาฟเกมกระชับมิตร ห้าหนึ่ง ชนะเอาส์บวก สามศูนย์ และชนะสุดเสมอสตุตการ์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งเพราะวันนี้เนิร์นแบกมีดีพอที่จะไม่ถึงขั้นคำว่าแพ้นะครับน่าจะแชร์แต้มกับชอลเก้ได้เสมอกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือ สองสอง นะครับปิดท้ายด้วยฟุตบอล ลีกเอิงฝรั่งเศสครับน้องเจอกับ Lyon นะครับสถานการณ์ของน้องแล้วก็ Lyon ตอนนี้ครับโดยที่ไปดูน้องก่อนครับทีมเจ้าถิ่นชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้สิบห้ายิงได้สามสิบสามเสียสามสิบเก้าประตูนะครับเฉลี่ยเกมรุกเกมรับก็ถือว่าฝืดพอๆกันนะครับแล้วก็น้องเล่นในบ้านชนะห้าเสมอสี่แพ้ห้าครับมาดูทีมเยือนอย่างโอลิมปิก Lyon ตอนนี้อยู่อันดับสามครับชนะสิบหกเสมอแปดแพ้เจ็ดยิงได้ห้าสิบสองเสียสามสิบแปดนะครับเล่นนอกบ้านชนะหกเสมอห้าแพ้สี่อย่างน้อยๆเกมรุกของ Lyon ก็ดีเป็นอันดับสองของลีกรองจากเปแอสเชนั่นเองนะครับแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังจะ drop ลงครับแพ้ทั้งดีชงแพ้ทั้งแรนสแต่วันนี้มาเจอกับน้องที่หนักกว่าครับเข้าขั้นโคม่าหาใจพังงาพังงาบนะครับแพ้ทั้งแรงศูนย์หนึ่งลิว สองสาม เปเช่ศูนย์สามและตูลูสศูนย์หนึ่งวันนี้ถ้า Lyon ไม่ชนะวันนี้แล้วจะไปชนะวันไหนล่ะครับแหมวันนี้นะครับเชียร์ Lyon ได้เลยครับจะเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับนี่คือทัศนฟุตบอลนี้จากเอ็มทเนศจัดตรงให้ชาวซุปเปอร์สไตร์ทุกคนโชคดีมีแหงนะครับมีเงินกลับบ้านช่วงสงกรานต์เที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกรักษาความสะอาดและความปลอดภัยด้วยสมัครสมาชิกกันครับที่แอดสี่ยอดกุมารสวัสดีครับ